และมาถึงช่วงที่น้องพิมพ์รอคอยนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเขาค่ะแซนดี้ เคราแก้ว สตูวิกในเป็นข่าวกีฬาค่ะ
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมด้วยนะคะ มารายงานตัวเป็นข่าวกีฬารอมาแจ้งพี่ไก่พี่หมวยตั้งแต่วันจันทร์เลยนะคะข่าวนี้วันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเป็นข่าวกีฬาเช้านี้ แขกรับเชิญพิเศษของพิมพ์นะคะ เมื่อสักครู่นี้เห็นเขาคุกเข่าชูมือ วันนี้มายืนข้างๆ ตัวเป็นๆเลยนะคะ น้องแซนดี้ เคราแก้วสตูวิกนะคะ สวัสดีน้องแซนดี้ค่ะ
สวัสดีครับแซนดี้ครับ
สวัสดีครับ
พี่ไก่พี่หมวย
พูดภาษาไทยได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
ได้นะ
พูดชัดด้วย
อ่าชัด
ชัดไหมคะ
ชัดครับชัด
นะ
อ๋อชัดค่ะ
ได้ครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ไก่พี่หมวยถือถ้วยมาด้วย
นี่
อืมครับ
ค่ะ
ถ้วยนี้เดี๋ยวให้แซนดี้บอกเราสักนิดหนึ่งว่ามันมีความสำคัญยังไง
นั่นสิ
ครับผมถ้วยนี้ก็มาจากสนามล่าสุดนะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้ที่มอนซาประเทศอิตาลีนะครับ และก็กับถ้วยนี้ผมได้คะแนนพอเพื่อจะได้แชมป์สำหรับปี F3 ปีนี้นะครับ
แล้วทำไมมีสองถ้วยอันนี้งานเดียวกันแต่ได้สองถ้วย
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าในทุกสนามเขาจะให้แข่งสองครั้งนะครับ
อืม
สอง race ผมก็ชนะตั้งสอง
อ๋อ
race เลยนะครับ
ได้แชมป์ทั้ง2 race เลยคือ 2 ครั้ง
ครับผม
2 วันเนี่ยน้องแซนดี้ได้แชมป์หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เหลืออีก1สนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าน้องแซนดี้เนี่ยสบายใจได้ละเพราะว่าแชมป์ปีนี้เนี่ยเป็นของน้องแซนดี้แชมป์ใหญ่ล่าสุดจะเป็นของน้องแซนดี้
อืมครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยน้องแซนดี้ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะคะที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้สำเร็จ
ครับผม อืม
โอ้โห นายเท่มากเลยแซนดี้นะ
อ๋อครับ
แล้วท่าเมื่อกี้
ใช่
นะเท่แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยติดตาม
ค่ะ
การแข่งขันรถที่เขาเรียกว่าเป็นฟอร์มูล่า
Formula 3
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
มีเราจะได้ยิน F1 ใช่ไหมแต่คราวนี้เป็น
อืมครับผม
F3 ไล่เรียงให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าลำดับการแข่งเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ตามเบอร์นะครับก็ผมแข่งอยู่
ค่ะ
F3
อืม
step หน้าก็ชื่อว่า GP2 และก็ F1 นะครับ
อ๋อไป F3 GP2 แล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็ F1
F1
ใช่ครับ
นั่นคือความใฝ่ฝันสูงสุดของน้องแซนดี้เราเคยพูดคุยกันมาแล้วว่าน้องแซนดี้เนี่ยคืออยากจะไปแข่งขันฟอร์มูล่าวันนี่คือ
อืมครับผม
first step step แรกที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
อืมครับ
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเรามี plan ยังไงไหมคะน้องแซนดี้
อืม
สำหรับปีนี้ก็มี เหลืออีกสนามหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่สเปนนะครับจะไปแข่งแล้วก็หวังว่าจะได้แชมป์ที่สนามนั้นด้วยนะครับแต่ว่า สำหรับปีหน้าเราจะ ก็เริ่มจากปีนี้เลยแล้วครับนะครับ เราจะเริ่มไป test ในรถ GP2 นะครับ
ค่ะ
เราขึ้นไปแล้ว
ใช่ครับ ก็แบบทำฝึกซ้อมนิดหน่อย เพื่อเรียนรู้รถ เรียนรู้สนาม
อ๋อ
ผมก็แบบเดี๋ยวปีนี้จะไปที่อาบูดาบีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป test รถ GP2
ครับ
ค่ะ
คนไทยเนี่ยไม่มีเลยหรอที่จะเคยเข้าไปถึง F3 GP2 F1 ไม่เคยมีมาก่อน
ใช่ไหมเคยมีไหมคะไม่เคย
ไม่เคยในรุ่น GP2 ไม่เคยมีนะครับ
อ๋อ
เราจะได้เป็น
ค่ะ
ครับผม
คนแรกคือเราการันตีไหมว่าเราจะได้ขึ้น GP2 แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่การันตีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ budget นะครับ
อ๋อค่ะ
อืม budget ก็มีส่วนด้วยเหมือน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กันอ๋อ
ค่ะ
กีฬาขับรถต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สตุ้งสตางค์ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ อืม
จริง
ต้องมีสปอนเซอร์
งานสนับสนุนต้องมีแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยพอเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยกำลังใจเราก็ต้องการเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเองน้องแซนดี้ก็อยากจะได้กำลังใจจากทุกๆคนด้วยเนาะ
อืมใช่
ค่ะ
ในการแข่งขัน
ครับ ครับ
ถามหน่อยตอนนี้น้องแซนดี้ต้องฝึกอยู่ที่อิตาลี
ใช่ครับ ตอนนี้ผมเก็บตัวซ้อมที่อิตาลีนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
สนามใกล้ทีมอะไรแบบนี้ มันก็ ง่ายกว่าสำหรับผมนะครับ
คือถ้า station อยู่ในนี้เนี่ยเวลาเดินทางไปที่แข่งขันที่ส่วนใหญ่สนามจะอยู่ยุโรป
อืม ใช่ ครับ
น้องแซนดี้จะค่อนข้าง jet lag
อืมใช่
การ
อ๋อ
ครับ
ปรับตัวค่อนข้างยากก็เลยต้องไปอยู่ที่นู่นแต่ว่าอยู่ที่นู่นไม่ได้อยู่เปล่าๆนะคะน้องแซนดี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าไปอยู่อิตาลีเราทำอะไรบ้าง
อืม ใช่ก็ที่อิตาลีนะครับ
เออ
ผมจะอยู่แบบ
ก็มีไปเที่ยวกับเพื่อน
โอ้โห
ใช่ไหมกินอะไรนะอาหารโอชาของเขาเครื่องดื่ม
ใช่
สปาเกตตี้
แอลกอฮอล์
ครับ
พิซซ่า
อ่ะเล่ามา
ก็ผมอยู่ประมาณ1 นาทีนะครับ จาก Shape Driver ที่เป็นศูนย์ออกกำลังกายพิเศษ
อืม
ครับ
สำหรับนักแข่งรถนะครับ
อ๋อ
อืม
เราก็จะอยู่ที่อยู่กันประจำก็มีอยู่ 3 คนนะครับ ที่มา train ทุกวันนะครับที่ Shape Driver
เฉพาะนักแข่งรถเท่านั้นจะไปอยู่ศูนย์นี้โอ
ใช่ ใช่ครับ
้
เราก็อยู่ด้วยกัน train ด้วยกันนะครับในวันหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าถามว่า train แบบ physical มีกี่ชั่วโมงก็มีประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ
อืม
ในด้าน mental ก็มีนะครับเราจะ
อ๋อ
train ประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกวัน
Physical นี่ก็คือเหมือนกับว่า
ด้าน
ออกกำลังกาย
ออกกำลัง
ร่างกาย
ไง
กายยกน้ำหนักหรือว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
train ตัวเองให้พร้อมใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
กี่ชั่วโมงนะ physical
ก็ 4-5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงออกกำลังกาย
ต่อวันนะครับใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น mental ล่ะคะ
ถ้าเป็น mental ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ทาง
เทรนยังไงอะ
นะครับ
จิตใจ
คะ
นั่นสิ
mental ก็ train ยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ train สมาธินะครับ
อืม
เขาจะแบบ
อ๋อ
ให้คิดเรื่องหนึ่งไม่ให้แบบเสียสมาธิอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบหลาย
อืม
วิธีการที่จะแบบ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแบบทดสอบให้น้องแซนดี้ train mental เดี๋ยวเราสามคนจะก่อกวนแล้วน้องแซนดี้จะได้ดูกันว่า
ออกกำลังกาย อืม ครับ นะ
เดินมาดู
น้องแซนดี้จะทำยังไง
ก็
คือผมเห็นเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกที่เดินเข้ามาในรายการอยากจะเล่นมากเลยอ่ะมันดูน่าสนุกมากเลยแต่คุณผู้ชมต้องจินตนาการตามว่าเวลาเราแข่งรถเนี่ย
ค่ะ อืม
มันไวมากนะ
อืม
ค่ะ
การตัดสินใจมันต้องเสี้ยว
ใช่ไหม
อืม
วินาทีนะแซนดี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว ความเร็วสักนิดหนึ่งสิของ F3 ที่ไปแข่งเนี่ยความเร็วเฉลี่ยที่วิ่งกันอยู่ประมาณ
ครับ
ค่ะ
ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
มันเป็นความฝันของผู้ชาย
ตายแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ที่อยากจะขับรถเร็วใช่ไหมฮะ
เนาะ
พี่ขับ 80 จะแตะ100ใจสั่นแหละ
ใช่ครับ
จริงป่ะ
ใช่เดี๋ยวเราให้น้องแซนดี้ลอง
อันนี้ต้องไป train
สักหน่อย
เลยดีกว่า
mental
เราต้องไป train mental วันนี้ <laughs> เรากลัวมาก
น้องอ่านข่าวเถอะจ้ะ
ค่ะ
แซนดี้เอาเลยครับ
เชิญเดี๋ยวพิมพ์ขอขยับไปทางข้างๆพี่หมวยทุกคน
โอเคครับ
ผมขออนุญาตนะ
จะได้เห็นกัน
ส่งอันนี้คืนก่อน
ค่ะ
หวังว่า <coughs> ไม่เสียหน้านะเนี่ย
ขับแบบนี้กับขับในสนามอันไหนเกรงกว่ากันคะแซนดี้
ผมก็ไม่เคยใช้เครื่องนี้นะครับก็
อ๋อนี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเครื่องนี้คือจะเหมือนกับตอนแข่งจริงเลยป่ะเอ้ยโอ้โหเหมือนนะ
ค่ะ
มันน่าจะ
สตาร์ทแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ตาแล้วไปแล้วค่ะ
ไปแล้วจ้ะ
เอาไปแล้วฮะ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วรถที่ขับอยู่ที่เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ใช้แข่ง
โนไม่ใช่ค่ะอันนี้เราต้องเริ่มตั้งแต่ beginner
ไม่ครับอันนี้ก็เป็นรุ่น GT นะครับใช่
เนี่ยจังหวะที่แบบ
ค่ะ
คู่ต่อสู้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยทำยังไงนะ
ผมทำไงเวลาสมมุติว่าเรามีแรงกดดัน
เออ
ก็ ธรรมดาผมจะอยู่ข้างหน้านะครับ
อยาก
แต่ว่า
อ๋อผมอยู่ข้างหน้า
ให้แซงแซงได้ปะคะ
ผมไม่อยู่ข้างหลัง
อยาก
ตอนนี้ก็จะพยายามแซงแต่ว่าต้องหาโอกาสก่อนนะครับ
แซง
หาโอกาสเวลาเราหาโอกาสเราดูไงอะครับ
นั่นสิ
ก็ดูได้แล้ว
โอ้ยแซงได้แล้ว
ได้แล้วโอ้ปุ๊บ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 
คือตอนนี้กดดันจากในสนามแล้วยังโดนคำถามจากพวกเรากดดันอีก
ใช่ ใช่
อันนี้ฝึกยากกว่าที่อิตาลีอีก
อะไรอ่ะ
เออใช่
ที่เป็นข่าวเช้านี้
ใช่ครับผม ยากอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเราขับออกนอกเส้นทางได้ด้วยไหม
เราลงสนามหญ้า
ลงสนาม
ที่จริง
ได้
หญ้าได้
ที่จริง
จริงๆไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
จริงๆไม่ได้ใช่ไหมจริงๆอ๋อ
เป็นสนามใหม่ด้วยครับ
อ๋อ
หมดแล้ว
โอ้
โอ้ ยเก่งมาก
เอาเป็นพิธีเอาเป็น
ค่ะ
เป็นพอเป็น
พิธี
ค่ะ
พิธีจริงๆเนี่ยน้องแซนดี้จะเดินทางไปแข่งขันสนามสุดท้ายเนี่ยนะ
มา
ค่ะ
คะที่สเปนจะเดินทางในวันที่15ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับผม ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายนี้พี่อยากจะให้น้องแซนดี้ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยเมื่อกี้เราเห็นน้องอแมนด้าค่ะกำลังใจล้นเปี่ยมเราก็มีแซนดี้เหมือนกันอยากจะ
ครับ
ครับ
ขอกำลังใจอะไรถึงแฟนๆบ้าง
ครับ ผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้โอกาสนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีดีมากสำหรับผมนะครับแล้วก็ดีใจ ที่ได้ยินเพลงชาติไทยที่ยุโรปนะครับมี 11 สนามนะแล้วที่ได้ยินเพลงชาติของเรานะครับ แต่ว่าถ้าสนใจติดตามนะครับก็ติดตามที่ Facebook ของผมได้นะครับ Sandy Nicholas Stuvik มีที่ Instagram ด้วย Sandy Stuvik ง่ายๆนะครับ
ครับผม
พิมพ์ติดตามตลอดเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่น้องมาพิมก็ติดตามเลยค่ะ follow เลยค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะนอกจากจะหล่อแข่งรถเก่งแล้วซิกแพค
เออ
หนุ่มคลีโอซิกแพค
ฮือฮามาก
ใช่ไหม
คลีโอไหม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งที่ว่าไปได้รางวัลนี้อะไรยังไงฮะเป็นรางวัลยังไงฮะ
หลายปีที่แล้ว ก็เป็นปี2 ปีที่แล้วนะครับ
ดูเขินไปเลย
เขาเคยไ
เป็นใช่ครับ
หน้าแดงเลย
ด้
หมดละหมดละ
น้องเขาเคยได้น้องเนี่ยก็ยังหล่ออยู่นะคะยังว่างไหมหัวใจ
โอ้โห
อืม
บอกไว้เผื่อสาวๆอยากรู้
อ๋อ โอ้โห ก็ยังว่างอยู่นะครับอืม
ยังว่างนะคะตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องแข่งขันรถกันก่อนละกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องแซนดี้ด้วยนะคะขอให้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ประสบความสำเร็จแล้วก็ในรุ่นต่อไปก็ขอให้ได้ละกัน
อืมขอบคุณ
เนาะ
เป็นกำลัง
ครับ
ใช่วันนี้ขอบคุณน้องแซน
ใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ดี้มากๆ
ขอบคุณ
มากค่
นะคะที่มา
ครับแซนดี้
ขอบคุณมาก
ะ
ร่วมรายการกับเราค่ะโอกาสหน้ามาใหม่เนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ปิดท้ายเบรกนี้ผมจะไปขับรถครับ
ค่ะมาค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเบรกหน้าครับคุณผู้ชมผมขอเอาเวลาช่วงนี้
เอ้า น้องแซนดี้เจอพี่แซนดี้ไหมคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอแซนดี้อีกคนหนึ่งนะมันยังไงฮะ เดี๋ยวยังไงฮะ มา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  มา
มา
เริ่มยังไงอ่ะ